โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอ็คสมชื่อครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในคอนเทนต์เล่าเรื่องกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่น้องๆนะผมเรียกร้องกันเข้ามาในบางส่วนไม่ได้เยอะมากแล้วนะแต่ด้วยความที่วันนี้นะครับผมวันที่พี่อัดคลิปเป็นวันที่ 25 ธันวาใช่ไหมทุกคนคือมันเป็นวันคริสต์มาสนั่นเองนะซึ่งมันทำให้พี่นึกถึงเหตุการณ์หนึ่งได้นะครับผมช่วงเวลาที่พี่ได้อยู่ม.3 แล้วผมในวันคริสต์มาสคือกูเกือบโดนเปิดครับผมในวันงานคริสต์มาสโรงเรียนก็เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวพี่จะไปเล่าให้ฟังแล้วกันนะทุกคนแต่ก่อนที่จะไปฟังฝากกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเรื่องเล่าของพี่ยังมีอีกเยอะมากเลยนะเว้ยแต่ที่พี่ไม่ได้มาทำต่อนะก็เพราะว่าคือผลตอบรับคือมันไม่ค่อยดีไงทุกคนเพียงแค่พวกเองกดไลค์อ่ะเป็นกำลังใจกับพี่พอพี่มาเห็นเอ้ยยอดไลค์เยอะว่ะแสดงว่าคลิปนี้คนชอบคนสนใจพี่ก็จะได้มาทำต่อไงก็เดี๋ยวไปรับฟังรับชมกันเลยดีกว่านะทุกคนซึ่งพี่ก็ขอย้อนเวลากลับไปก่อนที่จะมาถึงวันงานคริสต์มาสนะทุกคนเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นครับซึ่งเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นแหละมันทำให้กูแบบเกือบโดนเปิดในวันงานคริสต์มาสครับทุกคนซึ่งมันมีเพื่อนผมอยู่คนนึงครับซึ่งไอ้เพื่อนผมคนเนี้ยมาเรียนกับผมมาตั้งแต่ที่โรงเรียนเก่าครับแต่ความสนิทผมกับมันตอนนั้นนะคือผมไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าผมสนิทกับมันหรือเปล่าอ่ะหรือมันอาจจะไม่สนิทกับผมก็ได้นะแต่โรงเรียนเก่าผมอ่ะเวลาจะไปไหนมาไหนคือมันจะไปกันแบบกลุ่มครับต่อให้แบบอยู่คนละห้องนะคือมันมีแค่4ห้องเข้าใจปะห้องหนึ่งนี่ก็ห้องเด็กเรียนส่วนห้อง2 3 4นี่คือแบบจะอยู่รวมกันครับเป็นกลุ่มเดียวกันเลยพอเรียนจบมาปุ๊บต่างคนต่างย้ายโรงเรียนกันไปส่วนใหญ่เพื่อนผมคือมันจะเป็นเด็กเรียนครับเด็กเรียนเก่งมันก็จะไปอยู่โรงเรียน top ๆกันครับผมก็ย้ายมาอยู่โรงเรียนนี้ครับผมโรงเรียนอรุณแล้วพอแบ่งห้องปุ๊บผมก็ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับเพื่อนคนนั้นนะซึ่งเพื่อนผมคนนั้นอ่ะคือมันเรียนเก่งครับมันก็ไปอยู่ห้องต้นๆครับห้อง1ห้อง2แต่ด้วยความที่พอย้ายเข้ามาแล้วคือเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะผมเพราะว่าตึกมันกับตึกผมอะคือมันอยู่ห่างกันครับเหมือนเขาแบ่งเลยอะโรงเรียนอะเอาแบบพวกเด็กเรียนอะไปอยู่อีกตึกหนึ่งส่วนในห้อง3 4 5 6 7นี่คือแบบนี่มาอยู่รวมกันคือไอ้พวกไม่เรียนอะก็เลยแบบไม่ค่อยได้เจอกันครับผมแต่ว่าปกติเวลาเจอโรงอาหารสมัยก่อนก็คือก็ทักทายกันนะแบบเอ้ยไปไหนเอ้ยอะไรเงี้ยปกติครับผมแต่พอแบบเวลาผ่านไปนานๆมันก็เริ่มแบบมีเพื่อนใหม่อะไรเงี้ยเข้าใจไหมทุกคนพอมาถึงตอนม.3 ครับผมมันมีเหตุการณ์หนึ่งครับตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาหลังเลิกเรียนครับผมอะจะชอบไปซื้อขนมจีนหน้าโรงเรียนครับมันจะมีร้านหนึ่งเป็นร้านป้าแก่ๆเข็นรถขายอะแล้วเวลากินนะแม่งโคตรคลาสสิกอะคือเขาจะใส่ถุงอะถุงละ10 บาทใส่เป็นถุงก๊อบแก๊บอะถุงเล็กๆอะไม่ใช่ถุงก๊อบแก๊บนะเป็นถุงร้อนอะถุงเล็กๆครับผมแล้วก็ตักกินในถุงอะนั่นแหละครับผม10 บาทผมก็จะชอบไปกินกับพวกเพื่อนๆครับแล้วก็วันนั้นคือไอ้เพื่อนผมคนนั้นอะมันก็ยืนอยู่ด้วยครับแต่ตอนนั้นนะคือผมอาจจะผิดด้วยแหละคือผมไปทักมันครับแต่กูไม่ได้ทักชื่อมันนะกูไปทักชื่อพ่อมันครับ <laughs> ผมไปทักมันว่าเฮ้ย พ่อมึงอะผมไปทักอย่างนี้ครับมันก็นึกว่าผมไปด่าพ่อมันมั้งคือแบบเหมือนผมไม่รู้เหมือนกันนะความคิดของมันตอนนั้นอะคืออะไรเว้ยเข้าใจไหมแต่ตอนนั้นกูก็ยอมรับว่ากูผิดกูไปด่าพ่อมันแต่มันอะอยู่ๆแม่งมาตึงใส่ผมเว้ยด้วยความที่ผมแม่งก็อ้าวไอ้เหี้ยเราก็แม่งเคยรู้จักกันนะเคยสนิทอยู่ด้วยกันนะมันมาตึงใส่ผมเลยมันหันมามองหน้าแล้วบอกว่าเหี้ยอะไรของมึงเล่นเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องแล้วมันทำหน้าจริงจังจัดตอนนั้นกูก็อ้าวกูเวอร์เลยเด็หน้ากูเวอร์เลยหน้ากูเสียจัดไอ้เหี้ยกูไปทักเพื่อนแล้วเพื่อนผมก็อยู่ด้วยไงเพื่อนผมแม่งแล้วกูหน้าเสียจัดเลยตอนนั้นอะอ้าวไอ้เหี้ยหักหน้ากูจัดเลย แต่ผมก็ไม่ได้อะไรเพราะตอนนั้นผมก็ผิดเองที่ไปด่าพ่อมันเรื่องนั้นผมก็ยอมรับครับผมว่าผมผิดแต่ว่าพอเวลาผ่านไปครับผมจำไม่ได้แล้วว่าผ่านไปนานแค่ไหนนะผมกลับมาบ้านก็คือไปร้านเกมครับเล่นเกมปกติแล้วคราวนี้มันก็มีแชทหนึ่งจากชายปริศนาเด้งขึ้นมาครับทักผมมาว่ามึงด่าเพื่อนกูเหรอซึ่งตอนนั้นผมก็งงว่าอ้าวกูไปด่าใครวะกูยังไม่เคยด่าใครเลยซึ่งไอคนนั้นนะที่ทักหาผมอ่ะผมก็ไม่รู้จักนะผมไม่รู้จักมันเลยผมก็เข้าไปส่องโปรไฟล์มันว่าไอ้เหี้ยอยู่คนละโรงเรียนกับกูนี่ว่าอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งแล้วกูไปด่าเพื่อนมันตอนไหนวะผมก็งงครับผมก็เลยตอบกลับมันไปว่ากูด่าใครมันก็บอกชื่อเพื่อนผมมาครับซึ่งตอนนั้นความให้กูยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลยอ้าวไอ้เหี้ยสรุปเพื่อนกูมันไม่จบไอ้ชิบหายที่กูไปด่าพ่อมันตอนนั้นคือมันไปฟ้องเพื่อนมันครับแม่งไปฟ้องเพื่อนมันจะให้เพื่อนมันมาล่อกูอีกอ้าวกูนี่ยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลยคือตอนนั้นกูก็ผิดไอ้เหี้ยที่กูไปด่าพ่อมึงแต่กูไม่คิดว่ามึงจะไปบอกเพื่อนมึงให้มากระทืบกูทั้งที่กูกับมึงก็เคยเป็นเพื่อนกันพวกมึงเข้าใจไหม <laughs> ผมก็เลยตอบกลับมันไปว่าเป็นเพื่อนกันเรียนกันมาจากโรงเรียนเก่าแล้วผมก็จำบทสนทนาต่อจากนั้นไม่ได้แล้วว่ามีบทสนทนาอะไรต่อหรือเปล่านะแล้วพอเวลาผ่านไปครับผมก็ไม่ได้คุยกับมันเลยนะช่วงเวลาตอนม.3 ก็ไม่ได้คุยกับมันเจอก็คือแบบไม่ได้ทักเลยอะแล้วพอมาถึงวันงานคริสต์มาสครับซึ่งเป็นวันเกิดเรื่องแหละซึ่งโรงเรียนของผมอะจะเป็นโรงเรียนคริสต์ครับผมช่วงวันงานคริสต์มาสคือเขาก็จะจัดงานครับผมช่วงเช้านี่ก็แทบจะไม่มีเรียนนะเขาก็จะเป็นกิจกรรมครับผมภายในโรงเรียนในห้องใครจะมาก็มาใครไม่มาก็ไม่ต้องมาครับแต่ว่าช่วงเย็นอะช่วงประมาณหัวค่ำอะ6 โมงทุ่ม2 ทุ่มเงี้ยคือเขาจะจัดงานครับผมแล้วเขาก็จะเปิดให้แบบผู้ปกครองเข้ามาอะไรเงี้ยแต่ว่าเด็กนอกอะมันไม่สามารถเข้ามาได้นะแต่ว่ามันก็จะมีบางคนคือแบบแฝงตัวเข้ามาคือยามอะเขาก็จำไม่ได้แล้วเขาก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครนักเรียนนะเพราะว่าไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนนะตอนนั้นคือสามารถใส่ชุดนอกเข้าไปได้ครับแต่เอาจริงๆไหมไอคนที่อยู่โรงเรียนอะมันไม่ได้มางานหรอกไอตัวไอคนที่มางานอะมันไม่ได้อยู่โรงเรียนผมหรอกคือไอคนที่เรียนโรงเรียนผมนะนู่นไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์กันครับซึ่งสมัยก่อนอะคือผับอะมันเข้าได้ประมาณอายุ18ครับ18มันก็เข้าได้เลยเว้ยตอนนั้นอะไอคนที่แม่งแบบมาโรงเรียนก็โกหกพ่อแม่ไงเฮ้ยแม่เดี๋ยวไปโรงเรียนนะไปงานคริสต์มาสแต่จริงๆไม่หรอกครับนู่นเที่ยวผับเที่ยวบาร์ครับแต่ว่าสมัยนี้น่าจะไม่มีแล้วนะคุณเพราะว่าผับมันเข้าไปได้แหละมันต้องอายุ20ขึ้นถูกปะแต่สมัยพี่คือแบบโกหกพ่อแม่ไงพวกเพื่อนพี่มันก็โกหกพ่อแม่ว่าเอ้ยมางานคริสต์มาสแต่จริงๆไม่ใช่ครับนู่นไปร้านเหล้าครับไอชิบหายแล้ววันงานวันนั้นคือผมไปกับเพื่อนผมครับ2คนก็คือผมกับไอเกมวาทินอะผมไปกัน2คนครับซึ่งเพื่อนผมคนอื่นมันก็ไม่ค่อยไปหรอกก็อย่างที่ผมบอกว่าไอคนที่เรียนโรงเรียนจริงๆอะคือมันไม่ไปมันมีแต่คนนอกมาครับเพราะว่าคนนอกที่มานี่คือมันมาดูสาวๆครับเพราะว่าโรงเรียนผมตอนนั้นคือเอาง่ายๆมีแต่ผู้หญิงแบบน่ารักน่ารักครับผมเพราะว่าเป็นโรงเรียนเอกชนไงผู้หญิงมันสามารถแบบไว้ผมยาวได้ครับผมแล้วก็ถักเปียผูกโบอะไรเงี้ยมันก็จะน่ารักน่ารักครับผมเด็กนอกแม่งส่วนใหญ่ก็จะมาไอเด็กที่อยู่โรงเรียนนี่ไม่มาครับผมก็ไปกับไอ้เหี้ยไอวาทินครับผม2คนสาเหตุที่ไปตอนนั้นก็เพราะว่าแฟนผมกับแฟนไอวาทินอะเป็นเพื่อนกันครับผมก็เลยไปครับคือไปหาแฟนนั่นแหละก็ไปครับผมมา2คนแล้วผมก็ลุกไปจะซื้อน้ำครับหิวน้ำคอแห้งผมก็เดินไปที่ร้านน้ำครับระหว่างที่ผมเดินไปอะผมเจอแล้ว ผมเจอพวกมาแล้วเจอเพื่อนผมแล้วก็ไอคนที่ทักหาผมแล้วก็กลุ่มเพื่อนมันอีกนะอีกหลายคนเลยนั่งอยู่ตรงไม้หินอ่อนนั่งตอนแรกอะมันก็ไม่เห็นผมนะผมก็หลบมันนะเอาตามตรงเลยกูก็หลบมันนะกูก็กลัวอยู่เหมือนกันไอ้เหี้ยมันใครก็ไม่รู้อะแล้วไอ้คนที่ทักหาผมอะมันไม่ใช่แบบเด็กน้อยนะมันก็มีพวกเยอะอยู่เหมือนกันเก่าอยู่เหมือนกันผมก็หลบครับพยายามจะไม่ให้มันเห็นผมก็ไปซื้อน้ำแต่ไอ้เพื่อนผมอะมันเห็นเว้ยพอมันเห็นปุ๊บมันก็สะกิดเพื่อนมันบอกว่าเฮ้ยนั่นอะประมาณเนี้ยเข้าใจไหมมันก็ยักหน้าบอกเฮ้ยนู่นอะดูไปนู่นแล้วพวกบัตรแบงก็มองกูกูก็แบบทำเป็นซื้อน้ำเฉยทำเป็นแบบไม่ได้มองนะแต่จริงๆคือกูเห็นแล้วกูมองแล้วว่ามันมองกูอยู่จ้องกูตาเป็นมันเลยไอ้เหี้ยมันจะล่อกูหรือเปล่าวะตอนนั้นกูก็กลัวกูจะโดนต่อยหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแล้วพวกยังเยอะอะแล้วพอคราวนี้มันมีคนหนึ่งครับในกลุ่มมันนั่งไม้หินอ่อนอยู่ไหมมันทำท่าแบบจะลุกอะเข้าใจไหมมันทำท่าอย่างเงี้ยจะลุกขึ้นมาแต่เพื่อนมันอะดึงแขนเอาไว้แล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าให้ผมเดานะมันน่าจะพูดประมาณว่าเฮ้ยอันเนี้ยในโรงเรียนรอนอกโรงเรียนค่อยล่อมันผมว่ามันต้องพูดอย่างนี้แน่นอนเพราะว่าตอนนั้นคือมันเป็นในโรงเรียนไงจะมาต่อยกันก็ชิบหายไอ้เพื่อนผมมันก็ซวยไงพาเด็กนอกเข้ามาอะไรงี้คือแบบเรื่องอาจจะบานปลายมันก็ไม่ได้ทำอะไรแต่ตอนนั้นอะคือผมยืนซื้อน้ำอยู่แบบกูฉุนจ้ากูเห็นนะไอ้คนนอกแบบจะลุกขึ้นมาเงี้ยจะล่อกูอะแล้วด้วยความที่เพื่อนผมอะมันก็นั่งตรงนั้นด้วยแม่กูก็นึกย้อนกลับไปเหี้ยในช่วงเวลาที่กูแบบอยู่กับมันนะเข้าใจปะไอ้เหี้ยเล่นด้วยกันนี่แม่งจะพาเพื่อนแม่งมาล่อกูในโรงเรียนอะไรประมาณเนี้ยคือเอาจริงๆอะถ้ามุดแบบ มันเห็นกูเป็นเพื่อนจริงๆนะมันก็น่าจะบอกเพื่อนมาว่าเฮ้ยพอเธออะไรเงี้ยไม่ได้อะไรแล้วอะไรประมาณนั้นนะเข้าใจปะแต่แม่งไม่จะมาล่อกูครับต้องไปบอกไอ้เกมก่อนเลยครับเพราะว่าตอนนั้นอะไอ้เกมแม่งมันก็พวกพี่มันเก่าครับแล้วก็เป็นวันงานคริสต์มาสได้ไงไอ้เกมบอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่กูมาหน้าโรงเรียนตอนนั้นสวยดิมีพวกกูต้องไปบอกไอ้เกมก่อนเลยซึ่งเรื่องเนี้ยคือผมไม่เคยบอกใครเลยนะเว้ยตั้งแต่ที่ไอ้นั่นทักมาผมก็ไม่ได้บอกไอ้เกมนะเว้ยผมก็ปล่อยไปครับเฉยๆแต่ไม่รู้ไงว่าแบบมันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเข้าใจปะเหมือนแบบบังเอิญมาเจออะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันตั้งใจมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมาหาสาวอะไรประมาณนั้นแล้วก็บังเอิญเจอผมครับแล้วพอคราวนี้ครับผมระหว่างผมเดินกลับซื้อน้ำเสร็จไปเจอไอ้กลุ่มหนึ่งครับไอ้กลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มรุ่นพี่คนละกลุ่มกันนะไอ้นี่เป็นกลุ่มรุ่นพี่ซึ่งตอนนั้นผมอยู่ม.3 ไอ้รุ่นพี่พวกเนี้ยอยู่ม.5 ครับกูจะโดนแม่งสองกลุ่มเลยคือไอ้รุ่นพี่คนเนี้ยผมต้องเล่าย้อนไปก่อนว่าก่อนหน้านั้นนะคือผมแบบว่าไม่ค่อยถูกกับมันอยู่ครับซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเรื่องอะไรและผมก็ไม่เคยไปพูดคุยกับมันไม่เคยทะเลาะกับมันผมก็จำไม่ได้แล้วว่ากูไปทะเลาะอะไรกับมันหรือเปล่านะอยู่ๆก็แม่งไม่ชอบกูแต่ผมอะเคยเจอมันครับผมที่ร้านเกมเพราะว่ามันเล่นร้านเกมเดียวกับผมผมก็จะเจอมันทุกเย็นเลยร้านเกมผมก็ไม่เคยคุยกับมันนะแต่อยู่ๆแม่งมาแม่งไม่ชอบกูมันอยู่กับเพื่อนมันประมาณ 3-4 คนครับนั่งตรงไม้หินอ่อนมองหน้าผม มองค้างเลยไอ้เหี้ยแล้วผมก็หันไปเจอพอดีแล้วด้วยความที่ตอนนั้นกูวิบๆอะแล้วตอนนั้นที่กูแบบฉุนๆอยู่อะผมก็ด่าไปครับ มองหน้ามึงเลยแต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันได้ยินหรือเปล่าแต่พี่คิดว่ามันน่าจะไม่ได้ยินนะถ้ามันได้ยินกูน่าจะโดนส้นตีนแล้วตอนนั้น <laughs> พี่คิดว่าเขาน่าจะไม่ได้ยินนะทุกคน แต่พี่พูดไปเลยกูด่าเลยมองหน้าหาพ่อคือตอนนั้นแบบกูฉุนจัดเลยแล้วผมก็เอาไปฟ้องไอ้เกมหมดเลยว่าไอ้เกมเฮียกูจะโดนเด็กนอกแม่งล่อคือแม่งเพื่อนกูแม่งไปพาเด็กนอกมาไอ้สัตว์จะล่อกูไอ้เฮียแล้วพอกูเดินออกมาแม่งกูก็ไปเจอแม่งรุ่นพี่แม่งมองหน้ากูกูเลยด่าพ่อมันไป ไม่รู้มันจะล่อกูหรือเปล่าคือกูฟ้องไอ้เหี้ยเกมหมดเลยคือตอนนั้นไอ้เกมอะมันแบบมีบารมีไงพวกพี่มันเก่าครับมันมีบารมีพี่มันไอ้เกมบอกเอ้ยนั่งดูโทรบอกพี่ก่อนมันโทรบอกพี่ครับให้พี่มันมาซึ่งพี่อะมันก็จะมาอยู่แล้วมันก็จะมาแบบล่อนนะมาล่อนหน้าโรงเรียนนะอะไรประมาณนั้นนะครับผมวันงานนะตอนนั้นผมก็ออกไปกับพวกพี่มัน ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับกูไม่ได้โดนส้นตีนครับไม่โดนส้นตีนในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียนครับผมแต่ว่าเกือบครับเกือบโดนถ้าไอคนนั้นอ่ะมันไม่ห้ามไอเด็กนอกนะคือที่มันลุกขึ้นมากูน่าจะโดนเปิดนะตอนนั้นอ่ะแล้วก็ไอรุ่นพี่อ่ะถ้ามันได้ยินนะว่ากูด่าพ่อมันอ่ะเพิ่มมันก็ลุกจะมาต่อยกูนะเอาจริงๆไง <laughs> แต่โชคดีครับผมที่มันไม่ได้ยินและกูก็โชคดีที่ไอ้นั่นนะมันห้ามมาไว้ครับไม่งั้นกูโดนเปิดแน่นอนครับทุกคนนั่นแหละแล้วก็เรื่องราวหลังจากนั้นก็คือไอ้เพื่อนของผมอ่ะก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะก็คือเงียบเงียบไปเลยครับผมก็ไม่ได้คุยกับมันยาวเลยครับผมจนมาขึ้นม.4 ม.5 อันนี้เพิ่งมาเริ่มคุยครับผมคือโตแล้วอะพอขึ้นม.5 ม.4 ก็เริ่มคุยกันครับผมแล้วก็กลับมาสนิทกันเหมือนเดิมก็คือคุยไม่ได้สนิทหรอกก็คือไม่เรียกว่าสนิทได้ไหมก็คือคุยอะเจอหน้ากันทักทายยิ้มอะไรกันทักเฟซคุยอะไรก็ปกติครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะนั่นแหละมันก็เป็นเรื่องแบบเด็กๆอะแต่ไอพวกรุ่นพี่อะไม่จบนะไอ้เรื่องรุ่นพี่เนี่ยคือแบบยังอีกยาวครับทุกคนที่มันไม่ชอบกู